สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ ผม กลับมา ออกกำลังกาย ด้วยการเดิน ตอนเช้าซึ่งเคยทำประจำมาปีกว่าอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้อยู่ใน ช่วงของการเดินขึ้นเดินลง นะครับ บนทางขึ้นที่จอดรถ นะครับเพื่ออันนี้ ให้หัวใจทำงานได้ ได้ ดีขึ้นนะครับ นะฮะไม่ให้เขาทำงานแบบ แบบธรรมดาเวลาออกกำลังกายคือเพราะว่าช่วงเวลาเดินขึ้นหรือเดินลงเนี่ย ต้องต้องใช้ความเร็วใช้แรงมากขึ้นนะครับ ออกกำลังกายด้วยการเดิน อยู่ในสถานที่เดิมครับในบริเวณของกรมประชาสัมพันธ์ ครับก็ เดินมาสู่บริเวณ แก้มลิงนะฮะภายในกรมประชาสัมพันธ์ ท่านที่เป็นแก้มลิงค่อนข้างใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้นะฮะ ก็ช่วยแบ่งเบา ภาระ ของคนในชุมชนนี้นะครับกักเก็บน้ำได้ ในขณะเดียวกันในช่วงเทศกาลของวันเพ็ญเดือนสิบสอง เขาก็มาจัดงาน ประเพณีไทยนะครับลอยกระทงกันที่เนี่ย นะครับ ด้านนู้นที่เราเห็นก็คือ สนามเทนนิสนะครับ อยู่ในบริเวณกรมประชาสัมพันธ์ซึ่ง ซึ่งก็เปิดให้ให้ มา ออกกำลังกายกันได้เนี่ยนะรถจอดเต็มเลยนะฮะ นะฮะ นี่ก็เรียกกรม ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมมาอยู่ในพื้นที่สีส้มได้นะฮะ ครับอย่างที่เรียนไว้นะฮะนี่คือ คือการออกกำลังกาย ด้วยการเดิน ของผม ครั้ง แรกหลังจากที่ ที่ โรครองช้ำกลับมาเยี่ยมเยียน นะครับ เช้าๆก็บรรยากาศดีมากนะฮะ วันนี้ทาง บี บี ซี เขาคาดไว้ แดดจะเปรี้ยงเลยนะครับช่วง ที่เห็นสูงๆนั่นก็ กรมสรรพากรนะครับ เอ่อ บอกช่วงสิบโมงเช้านะครับ แดดจะเปรี้ยงเลยนะฮะแล้วก็ จะมีฝน ในช่วงแต่สี่โมงเย็น ฝนหนักบ้างเบาบ้างสลับกันบ้างและหยุดบ้างนะครับไปจนถึงสี่ทุ่ม นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ นี่คือ สถานีวิทยุกระจายเสียง ของรัฐสภา นะครับนี่คือจุดอึ้งจุดที่หนึ่งนะครับ นะครับ ด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือพิพิธภัณฑ์ การกระจายเสียงนะครับ ผมกำลังจะเดินผมเดินรอบ กรมประชาสัมพันธ์เลยกำลังจะเดินเข้าสู่ walking track นะครับ ของของที่กรมประชาสัมพันธ์ก็จัดไว้ให้แล้ว นะครับ ถ้าถามว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับการเดินครั้งแรก เรียนตรงๆนะครับผมเหมือนกับ เริ่ม หัด เดินใหม่ เพราะเดิมเนี่ยผมจะเดินออกเนี่ยนะครับ เท้าข้างขวาผมเนี่ยจะเดินปัดออกอย่างนี้ นะครับซึ่งตอนนี้ ทาง นักกายภาพบำบัดบอกว่าให้ผม เดินแล้วให้ให้วางเท้าตรงๆนะครับ แล้วก็ เป็นธรรมดานะครับของคนเป็น เป็น รองช้ำเนี่ย จะเจ็บระบมตรงที่กดทับนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาย่ำเนี่ยก็จะจะไม่กล้าลงน้ำหนักไปที่เท้าอย่างเต็มที่ ผลก็คือ เขาเรียกอาการแหยงนะผลก็คือ คุณจะปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยนะครับ เพราะร่างกายก็พยายามจะ adjust พยายามปรับนะฮะ คุณเจ็บอย่างนี้คุณก็เดิน เดินเขย่งเขย่งนะฮะเพราะนั้นตอนนี้ผมต้องเดินอย่างที่เรียนต้องเดินปัดเข้ามาตรงๆในขณะเดียวกันก็ต้องย้ำน้ำหนักให้เต็มที่ ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ เกิดอาการ ผิดปกติ นะครับ ของกล้ามเนื้อเข่า นะครับ ก็ อย่างที่เรียนฮะเหมือนการหัดเดิน นะครับบรรยากาศยามเช้านี้ นี่ช่วงแปดโมงนิดหน่อยนะครับใน walking track ของ กรมประชาสัมพันธ์ครับ สวยนะครับวันนี้ แดดเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทิ้งให้บรรยากาศสวยๆให้กับ พวกเราได้ชมกัน ตอนนี้ผมก็ ออกกำลังกายมาได้ เออถ้าไม่เห็นนะฮะเนี่ย สี่สิบนาทีกับยี่สิบหกวินาที นะครับ ก็ถือว่า มีครับมีอาการอย่าง อย่าง เขาเรียก ระคายเคืองนะครับ ยังมีการเจ็บแป๊บๆนิดหน่อยนะครับทุกครั้งที่ ที่ ถ้าเผื่อกดวางเท้าไม่ถูกต้องนะครับถ้าเผื่อวางเท้าส้นเท้าลงก่อน นะครับ แล้วค่อยๆย่ำไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจ็บ แต่ถ้าเผื่อผมกลับไปเดินแบบอย่างเดิมเนี่ย ก็คือเดินแล้ว ปัดเท้าไปทางล่างอย่างเงี้ยนะฮะถ้าอย่างเงี้ยปั๊บนี่จะเจ็บ นะฮะ อ่า นักกายภาพบำบัดของผมก็บอกว่าน่าจะเปิดเกิดจากตอนที่ผมเท้าแพลง แต่ตอนที่เท้าแพลงเนี่ยเดินเนี่ยจะปัด ต้องการ เบี่ยงเบนหรืออะไรก็ตาม ลดความเจ็บปวด ในช่วงนั้นนะฮะ ซึ่ง ซึ่งเดินไม่ถูกต้องนะครับ เออแล้วผลจากการเดินไม่ถูกต้องโปรดสังเกตนะครับเท้าขวาผมจะใหญ่กว่าเท้าซ้าย ครับ เนี่ย เออ ก็ ใช้ได้นะวันนี้ถือว่าผ่าน ถ้าเป็นไปได้นี่ผมกะจะ เริ่มเบาๆนะครับวันหนึ่งกลับมาก็สักตอนชั่วโมงหนึ่ง นะฮะก็ อาจจะไม่ทุกวันอาจจะ เริ่มจากอาทิตย์ละสองสามวันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเข้าที่เข้าทางค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ในโหมดของการเดินถอยหลังนะฮะ รอบหนึ่งของที่นี่ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตร นะฮะ สองรอบก็ประมาณกิโลพอดี นะฮะ ก็จะเดินถอยหลังอย่างเงี้ย นะครับ เขาบอกว่าเป็นการคลาคลายคลาย กล้ามเนื้อได้อีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วก็ต้องมีสมาธิ การเดินแบบนี้ต้องต้องนิ่งถ้าไม่นิ่งเนี่ย ถ้าไม่นิ่งนี่ครับนี่นี่นี่จะตกถนนเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ต้องโฟกัส นะครับ ขออนุญาตไปไปเดินถอยหลังต่อ วันนี้มีเพื่อนนะครับ ร่วมกันนี่เขาเรียกว่า ถอยหลังแบบเหยาะๆนะครับ วันนี้มีเพื่อนนะครับไม่ได้เดินคนเดียว ตอนนี้ผมก็ ใช้เวลากับการออกกำลังกาย ยามเช้าผมไปชั่วโมงนิดหน่อยแล้วนะครับ ก็เริ่มกลับบ้านนะฮะ นี่คือ นี่คือ ความประทับใจของผมทุกครั้งที่มาที่นี่นะครับผมจะประทับใจกับ กับป้ายนี้นะครับ ก็จะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาแล้ว นะครับว่า เสามาก่อนป้าย หรือป้ายมาก่อนเสาเนาะ นะในขณะเดียวกันนี่นะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดถึง เรื่อง ระเบียบการใช้สวนสาธารณะนะครับ นะครับเห็นข้อสี่นะครับข้อสี่ นะครับ ห้ามขี่จักรยาน หรือล้อเลื่อนนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมยืนยันนะฮะคนไทยมีวินัย เมื่อสักครู่เนี่ย น่าจะเป็นต่างชาติอันนี้ก็เป็น เป็นอะไรที่ผมได้มาตอนนั่งแท็กซี่นะครับ เพราะว่า เรา เข้ามาในซอยที่เป็นวันเวย์ อยู่ๆก็มีรถสวน แท็กซี่คนนั้นน่าจะเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ ก็เลยบอกมาว่า น่าจะเป็นต่างชาติเพราะคนไทยไม่เป็นอย่างนี้หรอก มุกนี้ผมว่า ผมชอบผมก็เลยเอามาใช้นะครับ ครับเล็กๆน้อยๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่คือความละเอียดที่ต้องต้องใส่ใจ นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งป้ายนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกัน นะครับห้ามนำสัตว์เลี้ยง เข้ามาในสถานที่ราชการ ภาษาไทยเข้าใจผ่าน แต่ภาษาอังกฤษเนี่ย ผมว่าฝรั่งอ่านแล้วงง